สวัสดีครับ ผมบ่าวหมูหันแสดงโขง มื้อนี้มาเที่ยวเลาะตลาดคลองถมอยู่วังทรายเนาะ ท่านขายหยังท่าน กบ ขายโลเท่าใดเนี่ย
เท่าไหร่คะ
ขายโลเท่าใดเนี่ย
แบบนี้หรือแบบนี้
แบบนี้
อันนี้ 140 อันนี้ 100
กบเลี้ยงหรือกบหยัง
แม่นค่ะ
โอ้ กบเลี้ยง
ในบ่อดินค่ะ นี่ค่ะ มีฮอดผักบุ้ง บุ้งก็มี บ่อมันสะอาด
ไปรับอยู่ไสนี่
อันนี้บ่ได้รับ
บ่ ของตัวเองบ่ โอ้ 140 มาขายเองเนาะ
บ่ มันก็
ว่าได้ก็
มันเลี้ยง
140 กบเลี้ยง
ถ้ารับขายอันนี้อะไรนี่
ของเราเองอะนะ
140 บาท มันบ่หลายก็มี
ของข่อย ของข่อยขายเลยนี่
ข่อยขายจ้ะ
ข่อยเลี้ยง
เลี้ยง
เลี้ยงอยู่ไส
เลี้ยงอยู่บ้าน
ตัวใหญ่ส่ำนี้แหละของเฮาเด้
ถ้ารับขายมาเอาโลจักบาท ฮะ ถ้ารับมาขายเอารับโลจักบาท
ข่อยสิ
ฮะ
ข่อยขายบ่ได้ก็สิเซา
<laughs> สิเซา
บ่ ข่อยถามตลาดมัน
โอ้ย เจ้าก็เอามาขายตลาดเลย
แม่น ข่อยส่งตลาดหั้นนะ
เจ้าส่งตลาด
โอ้ มันก็นี่อยู่เนาะ ข่อยคั่วนั่นนี่บ่เป็น ข่อยอยาก
แตงโมจินตหรา อาหารทะเล อาหารทะเล ของเยอะเลย ไป พวกขี้ตมแล้วบ่ดึงขึ้นเด้
องุ่นโลละ 50
กินหยัง
ได้จ้า อันนี้ก็
มาเฮาซื้อมื้อนั้นคือจังแพงกว่านี้ เอาบ่เฮ้ย เฮา 50
เฉพาะผลไม้ยังว่า เฉพาะผลไม้แล้วเนาะ
เออ เป็นตาซื้ออยู่ได้แหละเนาะ
50 บ่ได้นะ
อันนี้เด้
โลละ 50 ครับผม อันนั้น 30 บาท
เอาตัวนี้ซะ
เอาเหรอ
ตัวนี้สิหวาน
30 บาท
ยังไงครับผม
อะไรถุงเล็กนี่เท่าไหร่
อันนี้ 100 ได้
ถุงเล็กเอา 20 บาท
ถุงเล็กให้ฟรี
เนาะ ถุงเล็กให้ฟรีเนาะ
เป็นอะไรนะ 90 ก็ยังอีกนะ
เจ้าจะเอาเหรอวะ
บาทครับผม
เจ้าเอาเหรอวะถุง
ก็ถูกนะครับ ตะกร้าละ 200
เจ้าไปวางหยังเอามาหน่อยไหม กระจายแต่เงินเราน่ะ
30
หมูปิ้ง 5 บาทเลยครับ
โลละ 80 ครับ